สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจะมารีวิวไมโครโฟนยี่ห้อ Lavalier นะคะสำหรับ iPhone แล้วก็ iPad โดยเฉพาะนะคะ ตัวส้มเองเนี่ยใช้ iPhone แล้วก็ iPad นะคะ ก็กำลังมองหาอยู่เลยค่ะ ภายในกล่องนะคะก็มีเฉพาะตัว Lightning Microphone เท่านั้นนะคะ คู่มือก็ไม่ได้มีมาให้นะคะ ก็จะเป็นหัวต่อ Lightning แบบนี้นะคะ ส้มซื้อมาจากทาง Shopee นะคะ ราคา 225 บาท รวมกระเป๋าใส่ด้วยนะคะ ถ้าไม่รวมเนี่ยก็ 210 บาท กระเป๋านะคะก็น่ารักดีค่ะ สามารถพกไปได้ทุกที่เลย นี่ค่ะแบบนี้ ส่วนตัวหนีบนะคะ ปกเสื้อนะคะ ก็ดูไม่ก๊องแก๊งนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงดีนะคะ ตรงหัวฟองน้ำก็สามารถถอดออกได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่กลับเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะพาไปรีวิวเสียงกันจ้าว่าเสียงจะชัดไหม สายนะคะยาว 15 เซนติเมตรนะคะ และตอนนี้ส้มได้ทำการเสียบไมโครโฟนนะคะ เข้ากับตัวเครื่องนะคะ แล้วตอนนี้นะคะส้มก็ได้ทำการไลฟ์สดนะคะ แอบบอกว่าแอบเปิดพัดลมไว้ด้วยนะคะ ว่ามันจะตัดเสียงรบกวนจากพัดลมได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะส้มก็จะมารีวิวไมโครโฟนนะคะสำหรับ iPhone ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ Lavalier ไมโครโฟนนะคะค่ะถือว่าส้มนะคะได้มาลองเสียงแล้วก็ลองสัญญาณนะคะ ของเจ้าไมโครโฟน Lavalier ตัวนี้นะคะวันนี้นะคะส้มก็ได้ทำการถอดนะคะออกมาจากโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะลองไม่เสียบไมค์ดูนะคะว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะส้มก็ไม่ได้มีไมค์นะคะ อยู่ที่ตัวส้มนะคะ ก็ส้มกำลังจะเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างการที่ไม่ได้ติดไมโครโฟน กับติดไมโครโฟนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เนี่ยส้มก็ยังไม่ได้ติดไมโครโฟนเลยนะคะสำหรับส้มนะคะ ส้มมองว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็คุณภาพก็กลางๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ส้มก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ก็ช่วยกดให้ส้มเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมารีวิวอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย